ครับ สวัสดีนักเรียน วันนี้ครูจะมาสาธิตวิธีการเขียนภาพไอโซเมตริกเบื้องต้น การเขียนภาพไอโซเมตริกเบื้องต้น นักเรียนจะต้องมีอุปกรณ์ในการเรียนดังต่อไปนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์พื้นฐานที่นักเรียนจะต้องมีนะครับ หนึ่ง ดินสอ ดินสอก็เป็นดินสอธรรมดาก็ได้เป็นดินสอแกนหรือเป็นดินสอแบบ เปลี่ยนไส้ หรือแบบกดก็แล้วแต่หรือแบบเหลาก็แล้วแต่นะครับก็ต้องมีนะครับ อันที่สองก็คือยางลบนะครับ อันที่สามก็คือ แปรงเอาไว้ทำความสะอาดตอนลบได้ไม่เปื้อนชิ้นงาน อันที่สี่ไม้ฉากนะครับ หรือไม้เซตนะครับ มีอยู่สองแบบก็คือแบบมุมเก้าสิบ มุมสี่สิบห้าอยู่อันเดียวกันนะครับ อันที่สองก็คืออันแบบฉากมุมสี่มุมสี่สิบห้าตัวทีมุมเก้าสิบมุมหกสิบมุมสามสิบนะครับ ต่อไปก็คือไม้บรรทัดนะครับ อันสุดท้ายก็คือ T-square เอาไว้สำหรับตีเส้นในแนวระนาบนะครับ หรือใช้ไม้บรรทัดเป็นเส้นแนวระนาบก็ได้แล้วแต่อุปกรณ์ที่เรามีนะครับ อันนี้ครูมีไม้ T-square นะครับ ครูก็ใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ในการเขียนภาพนะครับ คราวนี้ครูก็จะมีภาพต้นแบบมาให้นักเรียนได้เรียนนะครับ โดยภาพนี้เขาเรียกว่าภาพไอโซเมตริก ภาพนี้ครูจะเขียนบอกขนาดมาให้หมดแล้ว กว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ มีอยู่สามด้าน ก็คือด้านบน top view มองด้านบน หรือมองมันถ้าเปรียบเสมือนบ้านเราคือหลังคาด้านบน ด้านหน้าคือ front view ด้านข้างคือ top view ด้านภาพไอโซเมตริกจะมีสามมิติ ก็คือภาพ top view front view side view นะครับ ลักษณะนี้นะ คราวนี้มุมเนี้ยภาพมันทั้งหมดเลยนะเวลาเธอเขียนแบบนะครับ เส้นกรอบเนี่ยให้ห่างจากกระดาษ สิบมิลได้หนึ่งเซน ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านข้างตีกรอบห่างจากเส้นกระดาษสิบมิล แล้วกรอบเล็กๆเนี่ยคือเป็นกรอบนะครับเป็นกรอบ สำหรับบอกชื่อ สถาบันหรือโรงเรียนแล้วแต่นะครับชื่ออะไรโรงเรียนอะไรก็เขียนไป name คือชื่อนักเรียนนะครับคลาสคือชื่อ ของนักเรียนอยู่ห้องอะไรห้องหนึ่งทับหนึ่งทับสองก็ว่าไปนะครับ Data คือวันที่นะครับ อันนี้ Instructor ผู้สอนนะครับ Scale มาตราส่วนอันนี้ อันนี้คือเป็นชื่อภาพ Title คือชื่อภาพภาพอะไร คือภาพไอโซเมตริกนะครับก็ใส่ลงไปตรงนี้ ตรงนี้ นะครับเบื้องต้นครูจะมีแบบฟอร์มมาให้เวลาเรียนนะครับ นะมีต้นแบบให้เธอทำเธอก็ทำตามแบบที่ครูมอบหมายนะครับ อันนี้ไม่ยากนะครับอันนี้เป็นพื้นฐาน คราวนี้เมื่อเราเห็นภาพต้นแบบแล้วผมจะให้ พวกเราดูตาม นะครับว่าการเขียนภาพไอโซเมตริกหรือภาพสามมิติเนี่ยเขียนตามแบบด้านซ้ายมาอยู่ด้านขวา โดยที่มันจะมีความยาวของรูปภาพ ด้านหน้า แปดสิบ มิล นะครับ สูงสี่สิบมิล กว้างสี่สิบมิล นะครับ แล้วมีรอยบากลึกเข้าไปสามสิบ รอยบากในแนวดิ่งอีก ยี่สิบเพราะนั้น นะครับ ให้เราเขียนภาพและขนาดตามแบบที่กำหนด นะครับอ่าดู คราวนี้เรามาดู นะอันนี้คือ T square เธอก็สไลด์ไม้ T ขึ้นไปตีเส้น ในแนวระนาบ ในแนวระนาบ นะครับแนวระนาบตีเส้นล่างเบาๆ เบาๆแล้วกำหนดจุด นะกำหนดจุด นะ กำหนดจุดเพื่อจะวางแบบ นะเพื่อจะวางแบบ ให้มีความเหมาะสม ของภาพ นะครับ เมื่อเรากำหนดจุดเส้นในแนวดิ่งแล้ว เราก็ให้เราขึ้น เส้นล่างเป็นเส้นในแนวดิ่งหรือเส้นตั้งฉากขึ้นไปในลักษณะนี้ตีเบาๆนะครับตีเบาๆลักษณะนี้ ตีขึ้นไปหนึ่งเส้น นะครับ แล้วเธอก็ ใช้ฉากตัวนี้ นะครับ ลากเส้น ทำมุม สามสิบองศา ลากไปทางขวามือเขาเรียกว่าเส้นยกด้านขวามือ นะครับ แล้วก็เธอก็กลับฉากเห็นไหมครับกลับฉากนี้มาปื๊บไปเนี่ย ตอนนี้ เธอก็มาตีเส้น นะตีเส้น ในแนวยกด้านซ้าย กับจุดตรงแนวดิ่งเส้นทางฉากเนี่ย ด้านซ้ายทำมุมสามเอ้ยทำมุมสามสิบองศา ล่างเบาๆไม่ต้องเข้ม นะครับไม่ต้องเข้ม นะไม่ต้องเข้ม คราวนี้เราก็มากำหนดเส้น ยกด้านซ้าย นะยกด้านซ้าย เท่าไหร่นะครับนักเรียน แปดสิบใช่ไหมครับแปดเซนเธอก็จุดไว้ เนี่ยจุดไว้ แปดเซน ยกด้าน โทษทียกด้านขวาแปดเซน ยกด้านซ้ายเห็นไหมครับด้านซ้ายเนี่ย สี่เซนนะสี่เซนเธอก็จะกำหนดจุด สี่เซน เห็นไหมครับ สี่เซน สูงเท่าไหร่นักเรียนสูงสี่เซน เธอก็ไปสี่เซนนะครับสี่เซน นับไปสี่เซนหรือสี่เซนมิลนะครับหนึ่งสองสามสี่จุดไว้ นะครับ เราได้เส้น กำหนด ในแนวเส้นยกด้านซ้าย ยกด้านขวา แนวตั้งฉากและแนวดิ่ง เธอก็เอาฉากตัวนี้มา ลาก T-square ขึ้นไป ลากเส้นยกด้านซ้าย เบาๆไป เพื่อขึ้นโครงสร้างของกล่อง นะครับ กล่องสี่เหลี่ยม นะครับของภาพด้านซ้าย แล้วเธอก็ มาตรงนี้จุดตรงนี้เห็นไหมครับ เธอก็เขียนภาพ เส้นในแนว ดิ่งตีขึ้นไปเบาๆนะครับ เห็นไหมครับ เธอก็กลับฉาก นะกลับฉาก นะครับกลับฉากสไลด์ฉากขึ้นไปนะครับ สไลด์ฉากขึ้นไป แล้วลากเส้นลากเส้นแนวยกด้านซ้ายขึ้นไป นะครับ แล้วก็กลับฉากมาลากเส้นในแนวดิ่ง แนวดิ่ง นะครับในแนวดิ่งเนี้ย เห็นไหมครับ ยกขึ้นไป แนวดิ่ง ลากไปนะครับ แนวดิ่งลงมานะครับ ก็จะได้ภาพด้านหน้า ด้านข้างนี่ด้านบนยังขาดอยู่นะครับ เธอก็สไลด์ T square ไป แล้วเธอก็ใช้ฉากตัวเนี้ย ทำมุมสามสิบ นะครับทำมุมสามสิบ ลากไปทางขวา แล้วกลับฉากมาอย่างนี้ สไลด์ฉากมาหาจุดตัดตรงเนี้ย เห็นไหมครับ เราก็จะได้ภาพด้านหน้า ด้านข้าง ด้านบน ใช่ไหมครับ ได้สามด้านแล้ว นี่เธอก็ต้องเขียนทีละด้าน เขียนด้านหน้าก่อน ด้านหน้า ด้านหน้าเนี่ยนะครับ แนว แนวยกขึ้นตรงนี้กี่เซนครับ ยี่สิบ เธอก็ใช้ สเกล ไม้บรรทัดก็ได้ นะครับวัดไปยี่สิบนับไปยี่สิบหนึ่งคือสิบยี่สิบจุดไว้ จุดไว้ใช่ไหมครับ แล้ว นะครับ อันนี้ขึ้นไปยี่สิบนะครับเธอก็ใช้ฉาก ตรงเนี้ย ตีขึ้นไป ใช่ไหมครับฉากตีขึ้นไป นะครับ แล้วเขาบากไปกี่เซนครับเรียนบากไปกี่เซนบากครั้งนี้ไปกี่เซน ยี่สามสิบใช่ไหมครับเขาบากจาก จุดจุดเนี้ย ลึกไปสามสิบนะครับ เธอก็วัดไป เธอก็ตีเส้นตรงนี้เห็นไหมครับตีเส้นตรงนี้ สไลด์ขึ้นไปหน่อย นะสไลด์ขึ้นไปหน่อย เส้นนี้นะครับเนี่ย เนี่ย สไลด์ฉากมานี่ ตีเส้นไปปุ๊บ ลากก็เบาไป เห็นไหมครับ เธอก็วัดไปสามสิบเห็นไหมครับวัดไปสามสิบหรือสามเซนนั่นเอง เนี่ย จุดไว้ จุดไว้ เห็นไหมครับ เธอก็เอาฉากสามสิบตัวเนี้ย ตีขึ้นไปในแนวดิ่ง เห็นไหมครับตัวเนี้ยแนวดิ่งตีขึ้นไป แนวดิ่งเห็นไหมครับ แนวดิ่ง นะครับ แล้วเธอก็ ปาดมุมนี้มา เห็นมุมนี้ไหมครับ มุมนี้มุมเดียวกันก็ใช้ฉากสามสิบเนี่ยปาดมา เบาๆมาเนี่ย ปึ๊บเบาๆ เห็นไหมครับ แล้วเธอก็ลากเส้นยกทางขวามือเนี่ยยกมาเนี่ย ลากมา เห็นไหมครับ ลากมาทางขวามือ ตัดแค่นี้พอ เส้นนี้มันตั้งฉากใช่ไหมครับ เธอว่าตั้งฉากไป ลากขึ้นไปแนวดิ่ง นะครับ ต่อไป เห็นเส้นนี้ไหมครับเส้นนี้ เส้นยกด้านซ้ายมือ เธอก็เขียนไป เธอก็ลากไปนะครับลากไป เพราะนั้นเราก็จะได้ภาพ ตามแบบด้านซ้ายมือ อันนี้ด้านหน้า ฟอนต์วิว ด้านข้าง side view ด้านบน top view อันนี้เราก็มาใส่เส้นทึบ เส้นจริง นะครับเส้นจริง นะครับเส้นจริง เธอก็ลากเส้นเข้มหน่อยหนึ่ง ด้านหน้าก่อน โทษด้านด้านข้างก่อน หนึ่งเส้น เส้นที่สอง เส้นที่สาม เส้นที่สี่ ได้ไม่งงทีเส้น เส้นที่ห้า นี่คือเส้นยกด้านซ้าย ใช่ไหมครับ ต่อไปยกหนึ่งขวาหนึ่งสอง สามใช่ไหมครับ ด้านนี้เส้นยก ด้านขวามือ นะครับ ยกหนึ่งขวามือ ยกหนึ่งขวามือ ยกด้านขวามือ นะครับเส้นยกหมดแล้วคราวนี้เส้นแนวดิ่ง แนวดิ่งหนึ่งเส้นแนวดิ่ง สองเส้น สามเส้น สี่เส้น ห้าเส้น เส้นยกด้านซ้ายไม่ได้เขียนเขียนเพิ่มหน่อยนึงครับ คราวนี้เธอก็จะได้ภาพ ไอโซเมตริก ตามตัวอย่าง ด้านซ้ายมือนะครับอันนี้ด้าน หน้า อันนี้ด้าน บน อันนี้ด้านข้าง ได้ครบแล้ว นะครับ รูปไอโซเมตริกจะอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่เราขึ้นโครงไว้ นะครับ แล้วเราก็ ตัดภาพให้เหลือตามแบบ ส่วนเส้นล่างเนี่ย เธอจะลบทิ้งก็ได้เก็บไว้ก็ได้แล้วแต่ นะครับขึ้นอยู่กับเรามีความชำนาญ ถ้ามีความชำนาญแล้วลบออกซะนะครับภาพมันก็จะลอยขึ้น ถ้ายังไม่แน่นหรือยังไม่เก่งหรือยังไม่สันทัดหรือยังไม่เข้าใจก็คงไว้ต่อไปได้ไม่ลืมนะครับอันนี้สมมุติว่าเธอชำนาญแล้วเธอก็ลบซะเส้นล่างลบ ลบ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  ออกให้หมดนะครับเส้นล่างลบออกให้หมด นะเส้นล่างให้หมด เส้นล่างลบออกให้หมด นะครับลบออกให้หมด นะครับ ก็ใช้ไอ้ตัวเนี้ยแปรงปัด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  มันก็จะดู สะอาดตาขึ้น คราวนี้เรามาดูการกำหนดขนาดของรูปนะครับ ด้านยาวเนี่ยยาวเท่าไหร่ ยาวแปดสิบใช่ไหมครับเธอก็ลากเส้น บอกขนาด เส้นกำหนดขนาด โทษทีเส้น ขนาดสักสิบมิลนะครับหรือหนึ่งเซนเว้นห่างจากรูปจริงประมาณสักมิลหนึ่งลากงอเบา นะครับ ห่างมิลลากงอเบา เส้น กำหนดขนาด นะครับ อันนี้ กำหนดกำหนดอันนี้บอกขนาด เบาๆนะครับแล้วเขียนลูกศร เขียนลูกศร เรียวรีเล็กหน่อยครับไม่ต้องใหญ่มาก นะครับ บอกขนาดว่าแปดสิบมิล นะครับ ยาวแปดสิบมิล กว้าง สี่เซนโทษทีเออสี่ สี่เซน นะครับลากเส้น บอกขนาดออกมา สิบมิล แล้วลากเส้นบอกขนาด มันมีสองเส้นนะครับเส้น กำหนด กับเส้นบอกขนาดนะครับ เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้น บอกขนาดว่า มันกว้างเท่าไหร่ นะครับ กว้างสี่สิบ นะครับ สูงเท่าไหร่ สูงสี่นะครับ สูงสี่เซนหรือสี่สิบมิลนะครับ เธอก็ลากเส้นนี้ออกมาอันนี้ภาพนี้เรา วางชิดเส้นกรอบไปหน่อยนะครับแต่นี้เรา ต่อไปเราต้องดูให้รอบคอบมากกว่านี้นะครับเส้นนี้ก็เป็นเส้น บอกขนาด นะ เส้นนี้ เส้นกำหนดขนาด ไม่ต้องหนามากนะครับเอาบางๆอยู่คมเส้นภาพจริงนะครับ นะ ก็เท่าไหร่อ่ะสี่สิบเธอก็เขียนสี่สิบ นะครับสี่สิบหรือสี่เซนนั่นเองสี่สิบมิล นะครับสี่สิบมิลนะครับสี่สิบมิล นี่ภาพโดนออกกรอบไปแล้วนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ อันนี้ ด้านนี้ก็คือเส้นที่ รอยบากนะครับมันสูงเท่าไหร่ นะครับยี่สิบเธอก็เขียนเส้น กำหนดขนาด เบาๆเรียกได้เส้นกำหนดขนาดนะครับกำหนดขนาด อันนี้เส้นกำหนดขนาด ตามแบบเขา กำหนดขนาด นะครับ เธอก็ลากเส้นบอกขนาด ลงมาในแนวดิ่ง นะครับ แล้วก็ทำลูกศร ลูกศร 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 รอยบากสูงเท่าไหร่ด้านนี้ ยี่สิบ ลึกเข้าไปสามสิบมิล สูงยี่สิบ นะครับ แค่นี้ ก็ บอกขนาดภาพไอโซเมตริกได้สมบูรณ์แล้ว ด้านนี้จำเป็นต้องเขียนไหม ไม่ต้องเขียน นะครับเพราะว่าเรารู้ว่านี่แปดสิบอันนี้แปดสิบยาวแปดสิบโดนบากลึกก็ไปเท่าไหร่ ลึกก็ไป สามสิบ มันก็ต้องเหลือห้าสิบ นะครับ จะเขียนก็ได้ไม่เขียนก็ได้นะครับเพราะเรารู้แล้วว่ายาวรวมแปดสิบบากไว้สามสิบต้องเหลือห้าสิบนะครับ ด้านนี้มันก็กว้างสี่สิบนี่ก็สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบ สี่สิบตรงนี้ไม่ต้องบอกขนาดก็ได้ เพราะมันเป็นเส้นแนวเดียวกันนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นการเขียนภาพไอโซเมตริกเบื้องต้น นะครับ นะในบทเรียนนี้นะพอเราเขียนไอ้ภาพนี้เสร็จปุ๊บเราก็เขียนชื่อ ตรงนี้เลย ชื่อโรงเรียนอะไรสถาบันอะไรก็ว่าไปนะครับ ชื่อเรานามสกุลเราก็ใส่ไปนะครับ ตรงนี้ เป็นชื่อภาพไอโซเมตริก นะครับก็เขียน ชื่อว่าภาพไอโซเมตริกนะครับ วันที่เท่าไหร่ เดือนอะไรพศอะไร ครูผู้สอนชื่ออะไร สเกลเท่าไหร่ นะถ้าก็บอกหนึ่งต่อหนึ่ง เราก็เขียนว่าหนึ่งต่อหนึ่ง หรือหนึ่งต่อห้าสิบหรือหนึ่งต่อร้อยแล้วแต่เขากำหนดขนาดมาเราก็เขียนไป นะครับอันนี้ ขึ้นอยู่กับ แบบที่เขาจะกำหนดมาให้ นะครับ วันนี้ครูก็ ได้แนะนำพวกเรา ฝึกหัดเขียนภาพไอโซเมตริกเบื้องต้นของรูปตามแบบด้านซ้ายมือนะครับคิดว่าพวกเราคงจะ ทำความเข้าใจในภาพนี้ได้นะครับเพราะภาพไอโซเมตริก ทุกรูป ทุกโครงสร้างหลักการเดียวกัน นะครับเขียนหลักการเดียวกันนะครับจะเป็นการบาก ด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านข้างหรือด้านใต้ก็แล้วแต่นะครับใช้หลักการเดียวกันถ้าเธอเขียนภาพเบื้องต้นได้แล้วภาพอื่นๆก็สามารถที่จะเขียนในบทต่อๆไปได้ นะครับ ครูก็ขอจบบทเรียนการเขียนภาพไอโซเมตริกเบื้องต้น สวัสดีครับ